สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ บลูบอลเด็ดมาแล้วครับ วันนี้วันพุธที่ 10 ธันวาคม 2568 ครับ ที่เด็ดบอลเดี่ยววันนี้ของเราครับ ไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 6 คลับบรูซเจ้าบ้านเปิดสนาม ยานเบเดลสตาดิโอนรับการมาเยือนอาร์เซนอลครับ เวลาคิกออฟของคู่นี้ตี 3ตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลอาร์เซนอลบวกมาต่อ 1.5 -5 พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by JK11 แมตช์นี้บอกเลยว่าทีมเยือนอาร์เซนอลเอาสุดแน่ ๆ ครับ เพราะหากพวกเขาเก็บ 3 คะแนนได้ ก็จะทำให้พวกเขาแทบการันตีเข้าสู่รอบต่อไปแบบไม่ต้องเพย์ออฟ ฉะนั้นเกมนี้ต้องเน้นยิ่งกว่าทุกครั้งครับ แถมเกมลีกล่าสุดสะดุดพ่ายแอสตันวิลล่าในช่วงนาทีบาป วันนี้เชื่อว่านี่อาจจะเป็นแรงกระตุ้นให้ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าคัมแบ็กคืนฟอร์มดุอีกครั้ง เพราะซีซั่นนี้พวกเขาไม่เสียหลักนานครับ ฉะนั้นไม่แปลกครับที่หน้าเสือยังคงเปิดมาสูงลิบ มั่นใจว่าเกมนี้ไอ้ปืนใหญ่ไฟพะเนียงบุกมาชนะแบบใส่หมดแม็ก ถล่มหมดปอกแน่นอนครับ ที่เด็ดบอลต่ออาร์เซนอลราคา 1.5 ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ อาร์เซนอลบุกชนะคลับบรูซ1-4 นะฮะ อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3.0 วางสกอร์สูงนะจ๊ะไอ้น้อง หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเราที่ YouTube บลูบอลเด็ดและ TikTok บลูบอลเด็ดครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ โชคดีและกัน